เมื่อก่อนทุเรียนไทยเราเนี่ยกิโลไม่เกินยี่สิบห้าบาท วันนี้ทุเรียนที่ส่งออกยังประมาณ shipment แรกก็สองร้อยแต่วันนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาท แล้ววันนี้คุณดูทั่วไปดิคนมีที่ดินไร่สองไร่ปลูกทุเรียนหมด เพราะคนจีนซื้ออำนาจการซื้อสูงมาก ปลูกขายใครบอกปลูกขายจีนนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นว่า ความร่วมมือการพัฒนา จากความเป็นบ้านเมืองเมืองน้องเป็นครอบครัวเดียวกันเป็นญาติพี่น้องการสู่การค้าการลงทุนเนี่ยมันยิ่งใหญ่มาก เป็นความสัมพันธ์ทางสายเลือดที่ผู้นำจีนบอกว่าไทยเป็นพี่น้องกันครอบครัวเดียวกันมีเฉพาะไทยไทยก็เช่นเดียวกันความสัมพันธ์ไทยกับประเทศอื่นไม่ได้กล่าวว่าเป็นครอบครัวเดียวกันหรือพี่น้องกันก็มีกับจีนเท่านั้นอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยการค้าไทยกับจีนมันจะต้องทะลุไป สามแสน สี่แสน ห้าแสน ล้านเหรียญสหรัฐนะ สัมพันธไมตรีระหว่างไทยกับจีนเนี่ยเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นนานมาก ในก่อนสมัยกรุงศรีอยุธยา ก็มีบันทึกทางประวัติศาสตร์ว่าจีนได้ แล่นเรือสำเภามาค้าขาย นะริมฝั่งทะเล ด้านอ่าวไทย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช มีร่องรอยนะของ เรือสินค้าจากจีน และต่อมาใน สมัยกรุงศรีอยุธยา การค้าของจีนเริ่ม เจริญงอกงามขึ้นเรือสำเภาเข้ามาในกรุงศรีอยุธยานะโดยเฉพาะในสมัยแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชมีเรือสำเภาจีนเข้ามามีใบชามีแพรผ้าไหมมีเครื่องถ้วยชามต่างๆนะมาค้าขายเจริญสัมพันธไมตรีนะ ผิดกับ เรือของฝรั่งต่างชาติทางยุโรปไม่ว่าจะเป็นฮอลันดาโปรตุเกสเนเธอร์แลนด์เป็นอะไรต่างๆเหล่านี้นะ เรือ สินค้าเหล่านั้นมาพร้อมกับมีปืนใหญ่ มีมีอาวุธมีปืนแก๊ปอะไรต่างๆนะแต่จีนไม่มีนี่คือความแตกต่าง ความสัมพันธ์ นะทางการทูตระหว่างไทยจีนเนี่ย เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมหนึ่งเก้าเจ็ดห้าถือว่าได้สร้างคุณูปการ สร้างผลประโยชน์อันใหญ่หลวง ต่อไทยและจีนเป็นอย่างมาก นั่นหมายถึงว่าการค้า การลงทุน การท่องเที่ยวการไปมาหาสู่กัน การแลกเปลี่ยนทางด้านวัฒนธรรมการศึกษาและอื่นๆนี้มีความ เจริญรุ่งเรืองและเพิ่มพูนมาตลอดระยะเวลา จาก ห้าสิบ ปีที่แล้วนี่นะครับ ยอดการค้าการลงทุนเนี่ยไม่กี่หมื่นดอลลาร์ มาในปี สองพันยี่สิบสี่ สิ้นปีที่แล้วเนี่ยการค้าระหว่างไทยจีนเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งถึงยอดเงิน หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐ แล้วก็การลงทุนจากจีนคือ เอฟ ดี ไอ นะก็มาเป็นอันดับหนึ่ง นะก็หมายความว่าการเปิดความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการเนี่ย ก็ให้เกิดประโยชน์และความคืบหน้านะ ระหว่างไทยจีน เป็นอย่างมากนะความเจริญงอกงาม ในสาขาต่างๆนะ ไม่เฉพาะการค้าอย่างเดียวไม่เฉพาะการท่องเที่ยวอย่างเดียว วัฒนธรรมการศึกษา มีความเจริญงอกงามเป็นที่สุด ยอด นักเรียนจีนที่มาเรียนในประเทศไทยก็ประมาณเกือบ สี่หมื่น คนในปีที่ผ่านมา และยอดนักศึกษาไทยไปเรียนจีนก็ประมาณเกือบ ห้าหมื่น คนในปีที่ผ่านมา นี่แสดงเห็นว่าการมีสัมพันธ์ทางการทูตเนี่ย ก่อให้เกิดผลที่งอกงาม ไม่มีชาติอื่นใดในโลก ใช่ไหมฮะที่ผู้นำจีนบอกว่าไทยเป็นพี่น้องกันครอบครัวเดียวกันมีเฉพาะไทยไทยก็เช่นเดียวกัน ความสัมพันธ์ไทยกับประเทศอื่นไม่ได้กล่าวว่าเป็นครอบครัวเดียวกันหรือพี่น้องกัน ก็มีกับจีนเท่านั้นนั่นเป็นความสัมพันธ์ชนิด มีระดับสูงกว่าปกติ ระดับสูงกว่าทางการการทูต อันนี้เป็นความสัมพันธ์พิเศษ เราต้องเข้าใจว่าเราจับมือกับจีนนะฮะเราไม่ได้ทิ้งประเทศอื่นนะครับเราจับมือกับจีนเราก็ต้องเราจับมือกับประเทศอเมริกายุโรป อังกฤษฝรั่งเศส อินเดีย ญี่ปุ่นเราจับมือหมดกับทุกประเทศเพื่อวินวินด้วยกันก็เรียกว่าเราร่วมมือกันกับทุกประเทศแต่ที่เราจับมือกับจีนเพราะว่าวันนี้ จีนเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจและเป็นตลาดการค้ากับไทยเราที่ใหญ่มาก ประชากรจีน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนมีอำนาจการซื้อสูงมาก เป็นตลาดที่มีประวัติการค้าขายกับประเทศไทยมายาวไกลนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น จากอดีตมาถึงปัจจุบันในเวลารวมทั้งไปในอนาคตด้วย ทุเรียนเมื่อก่อนถ้าเราลงเรือไปก็ ห้าหก วันเดี๋ยวนี้ผ้าพายรถไฟได้ไปถึงคุนหมิงสองวันไม่เกินสามวันไปทั่วหมด วันนี้ถ้าพูดถึงอย่างนี้เศรษฐกิจนะ เมื่อก่อนทุเรียนไทยเราเนี่ยกิโลไม่เกินยี่สิบห้าบาท วันนี้ทุเรียนที่ส่งออกยังประมาณ shipment แรกก็สองร้อยแต่วันนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาท แล้ววันนี้คุณคิดคุณดูทั่วไปดิคนมีที่ดินไร่สองไร่ปลูกทุเรียนหมด เพราะคนจีนซื้ออำนาจการซื้อสูงมาก ปลูกขายใครบอกปลูกขายจีน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นว่า ความร่วมมือการพัฒนา จากความเป็นบ้านเมืองเมืองน้องเป็นครอบครัวเดียวกันเป็นญาติพี่น้องการสู่การค้าการลงทุนเนี่ยมันยิ่งใหญ่มาก ยิ่งใหญ่ขนาดคนมีที่ดินไร่สองไร่คิดทำอะไรคิดปลูกทุเรียนขายจีนเอาพูดง่ายๆอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ ถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากนะครับเพราะว่าในปีนี้ถือว่า ผู้นำจีนที่ระดับสูงสุดก็คือท่าน อดีตนายกนะท่านมาดามซุนชุนหลานแล้วก็ท่านอธิการบดีมหาลัยปักกิ่งและคณะ รวมทั้งมีอดีตนายกญี่ปุ่นอดีตนายกอิตาลี นะผู้อำนวยการองค์การยูเนสโก และผู้แทนเยอรมันผู้แทนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอะไรต่างๆมากันเยอะแขกจากทั่วโลกมากันหนึ่งร้อยสิบเก้าประเทศถึงสองร้อยท่าน และการประชุมนี้ได้รับความสนใจจากมหาลัยในประเทศไทย แปดเก้ามหาลัยที่มาร่วมการประชุมนำเอาครูบาอาจารย์ ทั้งเก้ามหาลัยนี้ก็ร่วมประมาณเกือบร้อยกว่า และมีนักศึกษามาอีกประมาณสองร้อยกว่าคนในครั้งนี้ปรากฏว่าได้รับความสนใจ นะ อย่างมากรวมทั้งองค์กรหน่วยงานต่างๆนะกลุ่ม สถาบันหลักสูตรการศึกษาต่างๆสนใจมาร่วมเยอะมาก แล้วก็ข่าวออกไปทั่วโลกนะครับเป็นการประชุมที่เป็นตัวอย่างที่ดีถูกต้องเหมาะเจาะกับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ที่โลกเกิดความขัดแย้งเกิดสงครามขึ้น ไทยเราจะต้องตระหนักและตระเตรียมว่า ถ้าสงครามในตะวันออกกลางขยายตัวขึ้น น้ำมันการปิดช่องแคบโฮมุส ของอิหร่าน หรือเกิดเหตุการณ์ขยายตัวการทำลายโรงกลั่นหรือทำลายแท่นขุดเจาะน้ำมันแหล่งน้ำมันต่างๆนี้ พลังงาน ก็จะขาดแคลนอย่างแน่นอนพลังงานฟอสซิลพลังงานน้ำมันพลังงานถ่านหินพลังงาน แก๊สต่างๆโลกก็จะเกิดความวุ่นวายไทยเราเตรียมรับมืออย่างไรราคาจะพุ่งสูงขึ้นไป เราเราจะอยู่ไหวไหม นะจะทำอย่างไรอันนี้ก็เป็นเรื่องท้าทายนะเรื่องด้านเศรษฐกิจแล้วก็อาจจะเกิดข้าวยากหมากแพงเกิดการขาดแคลน สินค้าอุปโภคบริโภคหรือต่างเหล่านี้นะเราจะทำอย่างไร แล้ว เราจะตั้งรับมือเผื่อภัยต่างๆนั้นมาถึงเรา เราจะเตรียมรับมือกันอย่างไรอันนี้ ก็ต้อง มีแผนหรือมีขั้นตอนหรือต่างๆแล้วต้องบอกประชาชนฝึกซ้อมประชาชนให้เตรียมรับมือให้ได้ด้วยนะถ้าไม่ลุกลามมาไม่เกิดปัญหาเราก็ไม่ขาดทุนอะไร มันต้องพัฒนาก้าวไกลแบบนี้อีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยการค้าของไทยกับจีนมันจะต้องทะลุไป สามแสน สี่แสน ห้าแสนล้านเหรียญสหรัฐนะ ในอนาคตเนี่ยการเจริญเติบโตทางด้านเทคโนโลยีมันจะรุดหน้าไปไกลกว่านี้